ปัจจัยเสี่ยงรัฐบาลเศรษฐาก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปี 2567 นี้นะครับหลายๆคนมองว่านะครับเป็นปีที่รัฐบาลเศรษฐานะครับจะต้องเรียกว่าร้อนแน่ๆนะครับแล้วก็เป็นงานหนักของรัฐบาลเศรษฐาแล้วก็หลายๆคนก็มีการวิเคราะห์เรื่องของปัจจัยเสี่ยงของรัฐบาลเศรษฐาว่ามีอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างนะครับที่จะเป็นปัจจัยเสี่ยงของรัฐบาลเศรษฐาย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับข้อมูลของนะครับนักวิชาการหรือนะบุคคลทั่วไปที่วิเคราะห์เอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับมันคือการวิเคราะห์ ส่วนการวิเคราะห์นี้นะครับใครจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ละคนนะครับก็มีมุมมองของแต่ละคนมีการวิเคราะห์ของไว้แต่ละคน ผมเองนะครับก็ไปหยิบนะครับมุมวิเคราะห์เนี่ยของแต่ละคนมา แล้วก็อาจจะมาวิเคราะห์เพิ่มเติมบ้างในวิเคราะห์ในมุมของตัวเองบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติในการวิเคราะห์ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าใครชอบก็ฟังใครไม่ชอบก็ไม่ต้องฟังนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมนะครับสงสัยอย่างหนึ่งนะครับว่าคนที่ไม่ชอบแต่ก็ยังเข้ามาฟัง แล้วก็บอกว่าเอ้ยเราเนี่ยนะครับอย่างนู้นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นสารพัดแต่ทุกครั้งที่ลงคลิปทุกครั้งที่โพสต์เนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาฟัง ไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วชอบหรือไม่ชอบ หรือไม่อยากฟัง เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องปกติสมมติเป็นคนปัจเจกคนปกติคนที่สมองปกตินะครับสติปัญญาครบปกติอะไรเนี่ยเวลาที่เราเจออะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็จะไม่เข้ามาดูอีกเลย แล้วเราก็ไม่สนใจเลย อันเนี้ยคือคนที่สติปัญญาปกตินะครับสมองปกตินะครับทุกอย่างปกติเนี่ยเขาจะทำกันแบบนี้ แต่คนที่นะครับที่บอกว่าเฮ้ยไม่ชอบเนี่ยแต่ทุกครั้งที่มีการโพสต์ก็เข้ามานะครับทุกครั้งที่มีการลงคลิปก็เข้ามาฟัง แล้วก็บ่นเรื่องนู้นบ่นเรื่องนี้บ่นอย่างนั้นงี้ไม่ชอบอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย คนพวกนี้จิตใจปกติหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเขาเป็นอะไรของเขานะครับ หรือว่าเขาไม่มีความสุข หรือว่าอยู่ที่บ้านไม่มีคนคบ หรือไม่มีใครคบก็เลยต้องมาแสดงตัวตนว่าตัวเองเนี่ยนะครับอยู่ในโลกออนไลน์อย่างนี้เปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ยังบอกนะครับเมื่อก่อนนี้ผมอาจจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดกับเรื่องพวกนี้แต่เดี๋ยวนี้นะครับผมบอกเลยรู้สึกตลกนะครับรู้สึกสมเพชกับคนพวกนี้ว่าเขาคงเป็นคนที่น่าสงสารมากนะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยคงจะไม่รู้จะทำอะไรนะครับ วันๆหนึ่งก็คงจะเข้าไปส่องนะครับที่นู่นทีหนึ่งนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้มันเป็นคนจิตปกติ ที่เป็นคนทั่วๆไปที่เขามีความคิดมีสมองมีจิตที่ปกติเองเนี่ยเวลาที่เขาเข้ามาเจออะไรแล้วเขาไม่ชอบเนี่ยเขาจะไม่เข้ามาดูไม่เข้ามาสนใจแล้วก็ไม่นี่เลยนะครับ ยกเว้นคนที่จิตบกพร่องหรือเปล่านะครับ ที่เป็นแบบนี้คือเห็นว่าวันนี้ช่องเนี้ยนะครับ ทำให้เราไม่ชอบใจแต่เราก็ต้องเข้ามาดูเข้ามาส่องเพราะอะไรถ้าเราไม่เข้ามาดูไม่เข้ามาส่องเนี่ยเดี๋ยวเราจะอกแตกตายหรือเปล่าหรือเราใจดีหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีการวิเคราะห์เอาไว้ว่านะครับปี 67เนี่ยนะครับปัจจัยเสี่ยงของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปัจจัยเสี่ยงของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยก็คือครม.แตกคอนะครับยุบพรรคฝ่ายค้านนะครับ ปี 67 เนี่ยนะครับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะได้โชว์แม่ไม้บริหารราชการแผ่นดินอย่างเต็มที่หลังจากผ่าน 100 วันแรกที่เต็มไปด้วยลูกระนาดท่ามกลางปัจจัยเสี่ยงทางการเมืองและเศรษฐกิจโลกต้องบอกก่อนนะครับผมนะครับไม่ได้คิดจะมาล้มรัฐบาลไม่ได้คิดมาค้านรัฐบาลแต่เพียงแค่ว่าผมใช้สิทธิ์ในการที่ว่าอยากจะวิพากษ์วิจารณ์อยากจะวิเคราะห์นะครับอยากจะพูดในสิ่งที่ผมอยากจะพูดส่วนใครอยากจะฟังหรือไม่อยากฟังเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงครับศาสตราจารย์ดร.นิตินันท์พงศ์สุทธิรักษ์นะครับแห่งสถาบันศึกษาความมั่นคงและนานาชาติ คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวิเคราะห์3ปัจจัยเสี่ยงรัฐบาลเศรษฐา1ผ่านฐานเศรษฐกิจนะครับโดยนิยามสถานะของรัฐบาลพรรคร่วม11พรรค314เสียงว่าเป็น ความเปราะบางที่มีเสถียรภาพครึ่งใบ แรงกระแทกคดีการเมืองพรรคร่วมแตกคอนะครับศาสตราจารย์ดร.ทิตินันท์ เริ่มต้นด้วยปัจจัยเสี่ยงภายในทางการเมืองไทยนะครับเป็นเรื่องหลัก ความเปราะบางทางการเมืองเป็นความเสี่ยงเบอร์หนึ่งหลังจากพฤษภาเป็นต้นไปเมื่อวุฒิสภาหรือสวเนี่ยหมดอำนาจเลือกนายกรัฐมนตรีจะส่งแรงกระเพื่อมในแวดวงการเมือง ไทยเนี่ยโดยปริยาย รัฐธรรมนูญฉบับนี้แปลกดีนะครับกลับกลายเป็นว่าตั้งขึ้นมาเพื่อเผด็จการแต่กลับกลายเป็นว่าอาจจะส่งเสริมประชาธิปไตยที่เปราะบางก็ได้นะเพราะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีไม่ได้ถ้านายกรัฐมนตรีเศรษฐาไม่รอดก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจะเหลือไม่กี่คนเป็นคนอื่นไม่ได้ ดีไม่ดีนะครับการรอมชอมแบบนี้ ผมเรียกว่าเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบทหารยังมีเอี่ยวอยู่พรรคที่โปรดนะพรรคที่โปรทหารอยู่ในรัฐบาล รัฐบาลก็ไม่ไปตัดหน้า หักหน้าทหารมากเกินไปก้าวไกลที่เป็นภัยต่ออนุรักษ์นิยมก็โดนกันเอาไว้เป็นฝ่ายค้านดีไม่ดีอาจจะโดนมรสุมต่างๆนานาเพื่อไทยไปยันก้าวไกลนะครับเพื่อไทยเนี่ยร่วมกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติก็คือพลังทหารเดิมและภูมิใจไทยทำให้การเมืองมีเสถียรภาพแบบครึ่งใบ ด็อกเตอร์นะครับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นิ ทิตินันท์มองว่าแม้เสถียรภาพของรัฐบาลจะมีความเปราะบางแต่ก็มีเสถียรภาพครึ่งใบเสถียรภาพอันนี้เป็นหน้าต่างช่องทางนะครับเป็นโอกาสให้เราเดินหน้าได้ในระดับหนึ่งต้องพยายามทรงตัวเอาไว้การเมืองภายในอย่าให้ล้มถ้าเกิดรัฐบาลแตกกันหรือมีการยุบพรรคฝ่ายค้านแล้วเกิดไม่ยอมกันขึ้นมาเสถียรภาพทางการเมืองภายในสำคัญที่สุดตลอด 20 ปีที่ผ่านมาถ้าเสถียรภาพภายในคงอยู่ได้นะครับจะทำให้ความเสี่ยงอื่นๆรับมือได้มากขึ้น ชี้ชะตาพิธาก้าวไกลนะครับสะเทือนรัฐบาลเศรษฐาเสถียรภาพรัฐบาลเศรษฐาในปี 2567 ถูกโยงขมวดปมกับคดีการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้ ทั้งคดีหุ้นไอทีวีของนายพิธาริมเจริญรัตน์และคดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลที่จะชี้ชะตาใน 15 วันข้างหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่นับไฟสุมขอนนักโทษ VIP ชั้น 14 ที่สุ่มเสี่ยงจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหากไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นลมทั้งนี้ในวันที่ 24 มกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำพิพากษาคดีถือหุ้น ITV จากกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ส่งคำร้องให้วินิจฉัยว่านายพิธาในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นบริษัท ITV จำกัดมหาชน ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนใดๆอยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบกับมาตราที่ 98 วงเล็บ 3 วันที่ 31 มกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยในคดีล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจากกรณีที่นายธีรยุทธ์สุวรรณเกตผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆพศจุดๆเพื่อยกเลิกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องใช้สิทธิและเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ วิกฤตเมียนมาวิกฤตโลกชะลอตัวขณะที่ปัจจัยนะครับเศรษฐกิจโลกการเมืองระหว่างประเทศศาสตราจารย์ดร.ทิตินันท์ ให้เรื่องการเมืองในเมียนมาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องเมียนมาใหญ่มากดีไม่ดีภายใน6เดือนนี้ทหารอาจจะเอาไม่อยู่จะโกลาหลจะเป็นสุญญากาศ ความเสี่ยงที่3คือเรื่องของเศรษฐกิจล่อแหลมขึ้นนะครับจากเศรษฐกิจจีนและเศรษฐกิจโลกในปี 67 เศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนจีนเป็นเครื่องจักรใหญ่ที่สุดในภูมิภาคจะทำให้กระทบทั้งหมดนะครับนักท่องเที่ยวจีนจะลดลงกำลังซื้อจะลดน้อย ศาสตราจารย์ดร.ทิตินันท์ประเมินว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้ผลเพียงระดับหนึ่งเท่านั้นไม่ได้มากเท่าคิดถึงผลทวีคูณแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาท เมื่อมีตัวถ่วงข้อจำกัดหลายอย่างเช่นการศึกษานะครับระบบนิเวศการลงทุน ต้องมีความพร้อมและไปเน้น supply chain จุดใดบ้างต้องมีทรัพยากรแรงงานที่มี skill มีความเอื้อต่อการเสียบเข้ากับลูกโซ่อุปทานให้ได้ ศาสตราจารย์ดร.ทิตินันท์กล่าวทิ้งท้ายอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มีการวิเคราะห์ไว้ว่าสถานการณ์นะครับของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาในปี 67 เนี่ยจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างและสถานการณ์จะเป็นยังไงจะเลวร้ายขนาดไหนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ยังไงก็แล้วแต่รัฐบาลก็ต้องพยายามประคองนะครับประคองรัฐบาลเนี่ยให้อยู่รอดได้อยู่แล้วเพราะการที่วันนี้ถ้าต้องยุบสภาเลือกตั้งใหม่นะครับภายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับแน่นอนครับว่าทุกคนคำนวณแล้วว่าไม่มีทางที่จะสู้พรรคก้าวไกลได้แน่เมื่อไม่มีทางจะสู้พรรคก้าวไกลก็ต้องเป็นรัฐบาลให้ยืดออกไปแล้วก็พยายามที่จะสร้างผลงานให้ประชาชนประทับใจสร้างผลงานให้ประชาชนเนี่ยกลับมาเลือกได้อีกครั้งก็ต้องรอดูนะครับวัดผลฝีมือของรัฐบาลเองว่ารัฐบาลจะสามารถทำได้ขนาดไหนตอนนี้ก็เป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทยเป็นโอกาสของรัฐบาลอย่างเต็มที่ที่จะสร้างผลงานสามารถกลบในสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้ได้หรือเปล่าสุดท้ายแล้วประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ต้องอยู่ที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเองว่าจะสามารถ โชว์ผลงานโชว์ศักยภาพและโชว์อะไรให้เห็นตามเป้าหมายหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนะครับเรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้นะครับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเองคงต้องหาทางออกแล้วหาทางลงนะครับให้เรียกว่าเจ็บน้อยที่สุดนะครับเจ็บน้อยที่สุดเพราะณวันนี้บอกได้เลยว่าโอกาสที่จะนะครับหาเงิน 500,000 ล้านบาทมาแจกในโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็มีทางที่จะเป็นไปได้อาจจะไม่ต้องใช้เงินถึง 500,000 ล้านอาจจะใช้เพียงแค่ 300,000 ล้านหรือ 200,000 ล้านมาแจกโดยใช้การบริหารงบประมาณซึ่งแน่นอนครับการแจก 10,000 บาทไม่ได้เนี่ยอาจจะแจกลงที่ 5,000 บาท 8,000 บาทนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ก็อย่างที่บอกว่านโยบายนี้นะครับแต่นโยบายเนี่ยที่ให้กับกกต.ไว้คือนโยบายการ ต้องการนะครับผลก็คือต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับถ้าออกมาเหลือ 8,000 บาทหรือ 5,000 บาทเนี่ยมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่นโยบายที่นะครับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยยื่นกับกกต.ไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปดูว่าถ้าเกิดทำไม่ได้ตรงนี้ตามเป้าแล้วมีการขยับนโยบายเป็นยังไงเนี่ยจะมีการผิดอะไรหรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกว่ารัฐบาลเองก็คงไม่อยากทำผิดกฎหมายก็ต้องพยายามหาทุกวิถีทางและหาทางที่จะมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายและสุดท้ายให้เจ็บน้อยที่สุดมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ